สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาเข้าไปทำในส่วนของสติกเกอร์นะคะที่ PicsArt นะคะอันดับแรกเราก็ต้องดาวน์โหลดก่อนเนาะ Android และ iOS ก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะคะ กดเข้ามาแล้วมันก็จะมีโฆษณานิดนึงเนาะ ก็ไม่ต้องไปสนใจกับมัน อ่ะ กดบวกไปเลยจ้า กดบวกแล้วเราลูดไปให้สุดนะ มันจะมีแบบพื้นหลังแบบภาพสีเนาะ เราก็เลือกกดที่อันแรกนะคะ ที่มันโปร่งแสงแบบนี้นะคะ อันต่อไป เดี๋ยวเรามาดูแถบข้างล่างกันก่อน มันมีอะไรบ้างนะคะ มันมีแถบเครื่องมือ มีเอฟเฟกต์ มี retouch มีสติกเกอร์ มีตัดออก มีข้อความ มีเพิ่มรูปภาพนะคะ แล้วก็มีแปลง พวกขอบอะไรพวกนี้ เราก็สามารถทำได้เลย วันนี้ก็จะพาทำแบบง่ายๆ ไปที่วาด อ่า พอวาดเสร็จใช่ไหม เราก็ไปที่คำว่ารูปร่างนะคะ รูปร่าง รูปร่างเนี่ย มันก็จะมีทั้งเป็นเส้นแบบนี้เนาะ มันมีสองหน้าแบบนี้นะคะ ส่วนใหญ่ที่เราจะเลือกใช้กัน การทำสติกเกอร์ก็จะเป็นหลักๆก็จะเป็นวงกลมเนาะ ถ้าทึบ ถ้าทึบนี่หมายถึงว่าเวลาที่เราเติมอะ เราเติมแล้วก็มันก็จะเต็มแบบนี้ใช่ไหม เราจะเป็นลายเส้นที่วาดแบบนี้ก็ได้ มันก็จะคือโปร่ง เราก็ต้องเอาแบบเติม พอกดเติมเสร็จเราก็กดตกลงนะคะ แล้วเราก็ไปที่สี เราก็เลือกได้เลยว่าเราจะเอาสีไหน แบรนด์ของเราก็จะออกสีเหลืองเนาะ เราก็เอาสีเหลืองแล้วกัน กดไปเสร็จแล้วเราก็วาดเลยค่ะ อย่างนี้ เราสามารถดึงได้ ดึงได้เลยแบบนี้ อ่า เสร็จเรียบร้อย กดติ๊กถูกด้านบนจ้า มันก็จะมาแบบนี้นะคะ อันดับต่อไปเราก็เพิ่มตัวหนังสือได้เลย สบู่กายาก็ได้อะ ทาฝ้า แล้วก็เปลี่ยนสีได้นะจ๊ะ กดไปที่สี มันก็จะมีให้เราเลือก เราสามารถดูดสีได้นะ เดี๋ยวจะบอกอีกทีนึง เป็นเกรเดียนต์แบบนี้นะคะ เป็นพื้นผิว แล้วก็กดไปได้เลยแบบนี้ ใส่ขอบนิดนึง อืม แบบนี้นะคะ แล้วเราสามารถที่กด กดบวกเพิ่มตัวหนังสือไปได้อีก รับตัวแทน จำหน่าย แบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่สีเหมือนเดิม เป็นสีแดงก็ได้นะทุกคน ในหนึ่งสิ่งที่เราจะทำนะคะ ห้ามเกินสามสีนะคะ เพราะว่ามันจะดูเยอะไป มันจะดูลายตา มันจะดูลายตาเกินไปนะคะ ปึ๊บ อ่า ขอบสักประมาณนี้ ต่อไปเป็นสติกเกอร์นะคะ ในนี้เขาก็มีอีโมจิ สติกเกอร์อะไรเยอะแยะมากเลย เราก็สามารถเลือกได้นะคะ แล้วก็ไปเลือกที่เราทำไว้แล้ว ไปเลือกที่เราทำไว้แล้ว อ้าว หายไปไหนแล้วล่ะ อยู่ไหนนะ หรือจะเอาเรารูปเราใส่ก็ได้นะจ๊ะ ถ้ามันมีมิติหน่อย แล้วก็เลื่อนมานะ แถบด้านล่างมันจะมีคำว่าเงา นี่เห็นไหมเห็นแถบด้านบนไหมตรงนี้มันจะเป็น layer แบบนี้เนาะ แล้วก็มันก็จะมีขึ้นบนเลื่อนลงแล้วก็ทำสำเนานะ เลื่อนลง เลื่อนลงก็หมายถึงว่าคลิกแบบนี้มันก็จะทับข้างบนมันจะทับอันล่าสุดของเรา แล้วทำสำเนา มันก็จะ copy ให้เราอัตโนมัติเลย แบบนี้ เป็นขึ้นชั้นหนึ่งก็ได้ โอเค ประมาณนี้นะคะเราก็จะใส่รายละเอียดอย่างอื่นเพิ่มได้อีกเลยนะ นี่ลองไปทำกันดูนะคะ อันนี้เป็นแค่ guideline ให้ทำให้ดูเฉยๆนะคะ เปิดบิน ยี่สิบก้อน สามร้อยเก้าสิบเก้า ฟรีค่าส่ง ประมาณนี้เนาะ แล้วเราลองไปปรับใช้กันดูนะคะ ส่วนตัวหนังสือถ้าใครดาวน์โหลดตัวหนังสือไว้แล้วเนี่ยสามารถทำได้เลย อันนี้ของปุ้ยก็ทำไว้แล้วนะคะ แบบนี้ ถ้ามันดูไม่โอเคเราก็สามารถกดใหม่ได้แล้วลองดูว่าพื้นขอบมันอันไหนมันจะสวยมันจะชัดกว่ากันเราก็ดูได้นะคะ แบบนี้ อันนี้ถ้าอยากให้สวยเราก็ใส่ขอบไปได้นะ แล้วแต่เรานะคะ แต่ปุ้ยไม่เอานะ นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็สามารถที่จะกดบันทึกแบบนี้ได้เลย ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสรรพแล้วจ้า โอเค ยังไงก็ลองไปฝึกทำกันดูนะคะ มันทำได้หลากหลายมากเลย วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีจ้า